วิธีการจับคู่นะครับ A625M นะครับกับ เราเตอร์นะครับ T625LM นะครับ อันนี้เมื่อได้รับสินค้ามานะครับ ก็ทำการเปิดกล่องนะครับ อุปกรณ์ที่มีมานะครับ ก็มีตัวอุปกรณ์นะครับ Mesh นะครับ แล้วก็สาย LAN ครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อ power adapter นะครับ ผมก็ได้เชื่อมต่อ power adapter กับสาย LAN นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สาย LAN ก็ต่อกับพอร์ต WAN นะครับ หรือจะเป็นพอร์ต LAN อื่นๆก็ได้นะครับ นำมาเสียบเข้ากับ LAN ของเราเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิด power นะครับของ Mesh เมื่อเปิด power นะครับ สังเกตว่าถ้าตัว Mesh มีสวิตช์ on off นะครับ เราก็เปิด on off ด้วยนะ on ด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้จะรอประมาณ 2 นาทีนะครับ 2-3 นาทีนะครับ ครับเมื่อผ่านไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ไฟ LED ของตัว Mesh นะครับ ก็จะติดเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่ตำแหน่ง Mesh นะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถถอดอุปกรณ์ไปติดตั้งณจุดที่เราต้องการได้นะครับ ผมได้ถอดอุปกรณ์สาย LAN แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ มาเสียบยังตำแหน่งที่ต้องการติดตั้ง Mesh นะครับ ก็เสียบเพียง power adapter นะครับ ไม่ต้องเสียบสาย LAN ใดๆแล้วนะครับ แล้วก็รอประมาณ 2-3 นาทีนะครับ จนกว่าไฟ LED Mesh สีน้ำเงินจะติดค้างนะครับ ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับ ติดไฟสีน้ำเงินติดค้างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ